เดี๋ยวยุงหามไปแต่พุ่นเนาะ คือมิดจีดีแท้ <laughs> อยู่เนาะ สบายดีน้อง สบายดี พี่ ออกมาอยู่นอกพี้ มันจั่งบ่ยุงหลายปานใด โอ้โห พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย บ่ได้สากไว้บ่ ไฟสลา
สากเต็มหลาย
สากเต็มแล้ว ปลดไว้แล้วเนาะ แต่บ่ได้เฮ็ดให้กินบ่มื้อนี้ บ่ได้นึ่งข้าวบ่
ยัง
ฮะ ยังอยู่ บ่ได้นึ่ง บ่ได้เฮ็ดกินหยังบ่ ได้หยังให้กินมื้อนี้
ก็สิต้มไข่
ต้มไก่
ไข่ ไข่
อ๋อ <laughs> นึกว่าต้มไข่
ไข่ไว้ใช้ดีกว่า
ว่าสิต้มไข่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาอีกบัดนี้ มาโผล่อยู่ทางนี้เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ที่พักที่เซาของทางบ่าวสิงห์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กะยังบ่ทันได้ฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดมาแต่บ้านลุงโจย น้องสายฝนเพิ่นพู้นแหละ พอดีว่าแวะหาทางบ่าวสิงห์เพิ่นก่อนเนาะ เป็นจั่งใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ <laughs> กินข้าวกินน้ำอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องงบซื้อดินกะยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ กะยังบ่ทันได้จบพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังขาดอีกอยู่ 4,280 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังรวบรวมอยู่ตอนนี้เนาะ กะถือว่าใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าพอมื้อใดทางเฮาก็สิได้ดำเนินการซื้อให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่กะเรื่องห้องน้ำของทางอันพ่อคำพายบ่
แม่น
พ่อคำพายพี่น้องเอ้ยเนาะ กะเดี๋ยวช่วงนี้ก็เดี๋ยวสิพาทางน้องสายฝนเพิ่นไปบุกลุยไถนาซะก่อนเนาะ จักมื้อจักใดแล้วกะจบจากเวียกงานตัวนั้นแล้วกะสิแล่นมาสั่งเครื่องสั่งของให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ประตูคำพายเนาะ รอติดตามเบิ่งชมนำกัน เดี๋ยวจักมื้อสิไปสั่งเครื่องเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาบรรยากาศตอนแลงๆก็ยังบ่ทันได้ค่ำจนมืดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่า เดี๋ยวนี้นะ 5 โมงน่ะยังแจ้งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาก็ยังแจ้งอยู่ บ่คือช่วงอันเกี่ยวข้าว ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ ป๊าโธ่เนาะ ส่ำนี้นี่มืดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ยามนี้ไคแน่เนาะ ไปเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาทางบ่าวสิงห์มันก่อน เป็นจั่งใดเนาะ โอ้เห็ดเบื่อเด้นี่ เห็ดเบื่อ
เห็ดเปื่อ กินไว้เนาะนี่
บ่ได้ดอก เดี๋ยวยุงหามไปแต่พุ่นเนาะ คือมีจีดีแต่ <laughs> เอออยู่เนาะ สบายดีน้อง สบายดี พี่เอามาอยู่นอกพี่มันจังบ่ยุงหลายปานใด โอ้โห พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้สากไว้บ่ไฟสลา
สากเต็มหลาย
สากเต็มแล้วปลดไว้แล้วเนาะ แต่บ่ได้เฮ็ดให้กินบ่มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวบ่
ยัง
ฮะ ยังอยู่บ่ได้นึ่งบ่ได้เฮ็ดกินหยังบ่ ได้หยังให้กินมื้อนี้
ก็สิ ต้มไก่
ต้มไก่
ไข่
อ๋อ <laughs> นึกว่าต้มไก่
ไข่ไว้ใช้ดีกว่า
เออว่าสิต้มไข่ เออเป็นจังไดอาการ
แค่นี้
ไข้แน่บ่
แม่น
เออไข้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวว่าดีขึ้นอยู่เนาะ กินเบิดแล้วยาน่ะ
ยัง
ยังอยู่ เออ ฮึบฮึบโอ้ย โอ้โธ่ยุงหลายแท้นี่ มีไผแน่มาหามื้อนี้เนาะ หึ มีคนมาอยู่บ่มื้อนี้
ก็มีแต่เช้า
แต่เช้าพุ่นไผมาหา
แต่ว่าขี่รถจักร
ฮะ
ขี่รถจักร
ขี่รถจักรบ่ ขี่รถจักรไผเนาะบาดพ่อแอนแม่นบ่พ่อแอน พ่อแอนคือสิบ่แม่นเราไปหว่านข้าวแล้วเนาะ เออ ขี่รถจักร
หลายคนได้ขี่รถจักรกันเนาะ ดูเป็นไผ
ลักษณะแบบใด หึ ป้าบ่จื้ออีก
บ่ได้ค่อยจื้อ
เอาแล้ว
บ้าจังซี่มัน
ว่าจังไดนี่ ว่ายังนี่
ก็บ่ได้ค่อยจื้อ
เอาแล้ว
บอกไปมื้อนั้นเนาะ
โอ้ยบ่จื้ออีกแล้ว
ไปว่านนี่ ไปแห่นี่
โอ้ย
บ่จื้อบ่
จื้อหน้าอยู่แต่ว่าบ่จื้อชื่อ
แต่ว่าหน้านี่จื้อได้
แม่น
ข่อยก็จื้อได้แม่นบ่ แต่ว่าชื่อบ่จื้อ โอ้ยมาหากันสิเป็นเดือนแล้วยังบ่จื้อกันอยู่ <laughs> อันนั้นบ่สาลีอันนี้บ่แสน จื้อไว้เด้อ แต่ว่ามีผู้ขี่รถจักรมาติ เออชุมเลยไฟนี่เนาะให้มันควันนี่ยุงจังบ่ยุงยังบ่หลาย
ยุงยังบ่หลายเนาะ
เอ้านมซื้อนมมา น่าสิกินไล่อยู่ดอกเนาะท้องก็มันบ่ได้หาเช้าเลยนี่
ก็เริ่มไปแน่
นมลักตะซอยพี่น้องเอ้ยเจ้ากินอยู่บ่เจ้าเคยกินบ่เคยอยู่เนาะ เออ
เพราะว่าช่วงนั้นเรากินแรกๆมันอยากอืดเลย เลยออกมาเนี่ยเริ่มเช้าแล้ว
แต่ว่า อาการก็บ่ได้เจ็บได้หยังแล้วว่าช่วงนี้ก็ พออยู่กว่าเก่าเนาะ
แม่น
โอ้ยสองสามโตอันนี้โพดลอกอันนี้ โอ้ย เอาสุมไฟสุมไฟอยู่หั่นเนาะ
ไฟได้บ่สิ
โอ้ยค่ำมาแบบให้ยุงระเบิดอันนี้เนาะ โอ้โต มายังอันนี้เนาะ เจ้าอันยังบ่ถุงยางยังอันนี้ สิ้นบ่ บ่จื้ออีกแหละ <laughs> โอ้ยเนาะเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย โอ้กองสปอนจอกสปอนเซอร์เพิ่น อันนี้ก็บ่ได้ก็จังบัดมันหลายก็จูดเด้อ บัดมันเหี่ยวน่ะจูดไว้เด้อ
โดย
บัดมันหลายก็จูดพี่น้องเอ้ย มันจังบ่ฮกที่เพิ่นเด้ เพราะว่าเรากินแล้วเราก็ทิ่มไปหั่น สุมไผให้ยุงพายอยู่ก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ โอ้เลือดแดงเลยบ่ผู้ตบกินนี่ ห่วยเอ้ยเป็นไข้เลือดออกเนาะอันตรายยุงนี่
แม่ ช่วงนี้ไปก็เป็นไข้ยุงไม่ใช่
เออ
เพราะว่ายุงระบาด
นี่ก็ใส่รถนี่ก็ เคียงเฮาออกแล้วบ่ให้เคียงเฮาบ่ได้ต้มหยังบ่
บ่ได้ต้มหยังนี่ บ่ได้ต้มโจ๊กบ่มื้อนี้
บ่ได้ต้มโจ๊กบ่
ก็ต้มเดือนมื้อนั้น
ต้มตะเวนพุ่นบ่
แม่น
ตอนแรงนี่
ตอนแลงว่าสิตั้งไฟต้มไข่
ต้มไข่ เออว่าสิต้มไข่ ต้มไข่ก็ต้ม
เดี๋ยวจูไฟต้มไข่เลย
ใส่เลยนะ โอ้ยยุงหลายยุงหลาย โอ้ว ยุงดำระบาดนี่ <laughs> เนาะ โอ้
อันนี้ได้เพิ่นว่าสร้างสามขาเนาะพญาดำพื้นที่เนาะ แม่นหยังบ่ติ สร้างสามขาพญาดำขึ้นขี่ติ
เคียงติ
แม่นหยังนี่จ้ะ
เคียง
อ้าวคือว่าเคียงบ่แซ่น
ฮะ
สามขาบ่
เออมื้อหนึ่ง <laughs> มาสร้างสามขาเนี่ยลำขึ้นขี่แค่นี้เด้อ
เออ
เคียงเนี่ย เออสิว่าหยังซั่นเนาะ
แม่นความเจ้าอยู่ เคียงกับหม้อหนึ่งเนาะ
เคียงกับหม้อหนึ่งนั่นแหล้ว อ๋อสปอนเซอร์นี่ขายได้น้องเอ้ยเจ้าบ่ได้เก็บขายบ่
บ่เก็บนะ
เออโอ้ผู้อันบางคนเขาเจ้ามาเห็นจากกล่องสปอนเซอร์แบบนี้นี่
เหยียบเนาะเหยียบไปแปร
โอ้ยเขาเจ้าดีใจได้3-4ปองนะพู้เก็บไว้เด้อ เก็บไว้ปะไว้ใส่ถุงไว้ห้อยไว้ข้างทางเขาเจ้ามาหาเก็บไว้ตู้มันว่า
ที่บ่
เออที่แล้วมักก็เก็บเอาเด้เห็นแล้วฮอบที่มันนั่นก็ได้
เป็นแบบหน่วยงานเก็บความสะอาดบ่
แม่น เพิ่นเอาก่อนแล้วเนาะมันยังบ่ทันได้พองบเจ้าก็ มื้อใดแล้วสิพอเด้อ อยู่นี่ได้ไปก่อน กลางค่ำกลางคืนก็ อย่าลืมเด้ กางมุ้งกางหยังนำไว้เด้อ เวลาหลับเวลานอนก็ หมกหมูมาใช่ไหมนะ
เพิ่นมาแต่สวน
ให้เอามาให้
เจ้าของสวนตัวนี้น่ะ
อ๋อเจ้าของสวนเพิ่นเอามาให้บ่เพิ่นมาเล่นนำเจ้าบ่
แม่น เพิ่นมาแต่สวนอีกสวนหนึ่งอะนะ
อีกสวนหนึ่ง
แม่น
เออ
เพิ่นน่ะเลยมาเล่นนำเพิ่นก็เลยเอามาฝากมาต้อน
เพิ่นแวะ จอดรถเอามาให้นะ
เอาเดี๋ยวเรามาให้
แม่น
อืม อืม อยู่นี่แหละไปก่อนให้จะได้ใช่เพราะว่าอันเจ้าของที่เพิ่นมาก็บอกเพิ่นเด้อ ว่าบ่แสนก็มาอยู่แต่ว่างบยังบ่ทันได้พอสิเด้อ ถ้าว่างบเราพอแล้วยังว่า ดำเนินการซื้อให้เลยเนาะ คือนำบ่แสนนี่ก็มีแต่
30,000
30,000
700 บาท
34,720 บาทเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ถือว่าครบไปแล้วนี่เด้อน้องเด้อ ให้เจ้าเบิ่งเด้องบน้ำบ่าวนี่เด้อ รวมทั้งหมดน่ะแม่น30,000นี่ หนึ่งสองสาม 20,000นี่เป็นของแม่เพชร อีก10,000นี่เป็นของ
โอเค
แม่เคเนาะ
โอเคแม่
แม่เคโพจีอีก10,000อีก5,000
อีก
5,000เอ้ย
4,700
4,720 บาทนี่แม่นของ
ของแม่วาสนาบ่
แม่วาสนาอยู่นั่นเป็นอะไรเนาะอยู่ออสเตรเลีย
แคนาดาบ่
แคนาดา แคนาดาเนาะ34,720 บาท ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ รวบรวมอยู่ว่าสิ พอมื้อใดเพราะว่านำทางอันสาบุญเพิ่นก็ มีอยู่10,000เนาะ
โดย
แล้วก็ทางอัน สาบุญบ้านนาก็มีอยู่
4,000
เอ้ยสาบุญบ้านเฮาน่ะมีอยู่4,000
แม่น
สาบุญบ้านนาน่ะมีอยู่10,000
โดย
เนาะ ยังขาดอีก 4,280 บาท พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ทางน้องสายฝนเพิ่นก็มานำกัน สบายดีน้อง <laughs> พาว่าสายฝนมา นำกันเลยมื้อนี้เพราะว่ายังบ่ทันได้เข้าบ้านเด้
โดย
ก็เลยติดรถมานำกันเลย
มา หาบ่สิงก่อนเนาะ
เออ พี่น้องเอ้ย
แต่เก่าเราอยู่ไส
แต่เก่าบ่ เพิ่นก็ บ่ได้มีหม้องอยู่น้องเอ้ย เร่ร่อนคนเร่ร่อนแล้วก็บ่มีหม้องพัก มีหม้องใดพักเช่าได้ก็ชนไปเลยซี้นะ <laughs> หม้องใดพักเซาแล้วเพิ่นก็ซนไปเพิ่นก็ได้ วันนี้พอดีว่ามาอยู่นี่โลดเห็นเจ้าของสวนอ้อยเพิ่นเอาอันนี้มาวางไว้นี่ แล้วเพิ่นก็พานอนอยู่นี่ แล้วก็พากันมาเฮ็ดนี่ให้เพิ่นอยู่นี่เลย แล้วก็บัดนี้กำลังรวบรวมเงินซื้อที่ให้เพิ่นอยู่ ประมาณ 50,000 ปลาย ที่น่ะ 53,000 ที่ก็อยู่ในนี่แหละ บ่ไกลแล้ว อันนี้บ่แม่นที่เพิ่นเด้ พ่อแม่บ่ได้ก็อยู่ตัวคนเดียวนะ พ่อแม่ปะถิ้ม พี่น้องเอ้ย เลยมาเร่ร่อนอยู่แบบนี้ อยู่ตามป่าตามดงอีกเด้
คือน้องเบยคือกัน
<laughs> คือน้องเบยแหละ <laughs> ใครแน่เฮาจู้ไฟได้กันเนาะ
มันก็เพิกไปนำ
มันก็พากอยู่เนาะ พาก
ที่ซับปุกปุกปุกอยู่
ไหม้อยู่บ่เนาะ ไหม้บ่ ไหม้อยู่เนาะ สาวบุญบ่ได้เข้ามามื้อนี้เนาะ บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย แล้วอีกจักมื้อใดแล้วว่าสิมาเล่นนำบัดนี้ อีกหลายมื้ออยู่บ่จัก เพราะว่าสิพาเพิ่นไปไถไร่ไถนาซะก่อนเฮากันเนาะ จักมื้อใดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สิได้ไป สิได้มาเล่นนำ เพราะว่างบเฮาตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้พอ ถ้าว่าได้ซื้อแล้วก็สิได้ย้ายตัวนี้ไปให้เพิ่นเนาะ ได้ย้ายไปเฮ็ดใหม่อีกเด้
ม้างตัวนี้ออกนะ
สิได้ม้างได้ย้ายออกไปอีกพี่น้องเอ้ย ม้างแล้วก็เฮ็ดใหม่อีกบาดนี้ ฝนตกบ่ได้รั่วบ่เนาะ
บ่ได้รั่ว
บ่ได้รั่วบ่ ฝนตกบ่ได้รั่ว ใช้ยาเจ้ามาเบิ่งดูหา มาว่าเบิ่งดู ยังอยู่บ่ ยังหลายปานใด เบิ่งเช็คเบิ่งนำลาวก่อนเนาะ แต่เรากินถืกอยู่บ่หรือว่าแนวใด <laughs> แต่ว่า <laughs> เอาแต่เรากินถืก นุ่มมันก็พายอยู่เนาะ ขอกินพกเอาพกเอาบ่ เบิ่งอยู่ มืดจักบ่เขาเจ้าสิ
ต้องได้เปิดแล้วแหละ เปิดอันนั้นนะ
เอามา
ไปโซลาร์เซลล์
ตัวนี้ 1 เม็ดเช้าแลงตัวนี้นะ ยังอยู่ตัวนี้ก็ ตัวนี้กินหลังอาหาร 1 เม็ด นี่ 1 เม็ดมื้อเดียวตัวนี้ เช้า อ๋อ คือยังหลายคือเก่าอยู่เนาะ ฮะ ให้กินถึงเวลาอยู่บ่นี่ คือยังหลายแท้เนาะ <laughs> คือยังหลายแท้ยานี่ ฮะ
กินเทื่อละเม็ด
ฮะ ฮะ
กินเทื่อละเม็ดเอา
กินเทื่อละเม็ด
แม่น
เทื่อละเม็ดแบบไหน อย่างละเม็ดสิบ่
แม่น
ถุงละเม็ดนี่ก็เม็ดหนึงนี่ก็เม็ดหนึงแม่นบ่ แต่ว่ากินสามมื้อนะตัวนี้เอ้ยกินสามเวลาตัวนี้น่ะ ตอนเช้าตอนแลง ตอนเที่ยง ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงตัวนี้น่ะ มื้อต่อมื้อหนึงไหน <laughs> มื้อนี้ตอนแลงกินแล้วตัวนี้
อ่า
ตอนแลงนี่แลงนี่กินแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่บ่ เบิ่งว่าสิเอาให้เอาให้ได้เด้อ เบิ่งสิแก้เอาให้ได้เด้อ
กินข้าวแล้วบ่ได้กินข้าว
กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ บ่ยังอยู่ถ้าจะว่าสิแก้ยาไว้ให้เราเลยสินะ ให้เราบ่ฮู้นะพี่น้องเนาะก็ยังคือเก่าอยู่ กินอยู่บ่ล่ะนี่ นะ อ๋อโต
ยุงหลาย
แฮงคักบาดนี่ ตัวนี้ใบกวดมื้อนั้นน่ะเนาะ เบิ่งข่อยสิแก้ให้เด้อ ย่านเพิ่นบ่ฮู้อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เม็ดหนึงนี่ เบิ่งจัดยาให้เพิ่นจะว่าบ่ถูกต้องยังบ่จักบ่ โอ้ย นี่เม็ดหนึง ยุงก็หลายเดิ โอ้น้ำก็บ่เปลืองปานใดเนาะช่วงนี้เนาะ น้ำยังอยู่บ่ในถังเนาะ ยังบ่ ยังอยู่ อาบน้ำได้บ่นี่
อาบแต่เช้า
อาบแต่เช้าอาบแต่ตอนเช้าบ่ ตอนแลงว่าอาบบ่
ยังเพิ่นอาบ
<laughs> โอ้ยยุงหลายนี่ เออโต เอาอันเก่าบ่จักอันนี้ บ่แม่นเนาะ มันสีคือกันซื่อ เบิ่ง เจ้ากิน บาทเดียวได้บ่นี่ เออโตพี่น้องเอ้ยโอ้ จักมื้อแล้วตั้งแต่มื้อเราไปมานี่ เฮาไปมื้อใดก็พาน้องพาเพิ่นไปหาหมอนะ
อยู่ใบกวดบ่มีบ่
ตัวนี้ตอนเช้าที่บ่ได้กินตัวนี้ ตอนเช้าอย่างเดียวเด้ ตัวนี้ เม็ดหนึ่งตอนแลง ตัวนี้เม็ดหนึ่งตอนแลงนี่ก็ โอ้หลายอย่างอีหลีหลายยาป๊อดโตบ่ลึกอีหลี เออตัวนี้ใกล้สิเบิดแล้วตัวนี้ กินให้เบิดนั่นแหละน้องเอ้ยเด้อ เพราะว่า
เราคือบ่ตัดผมเนาะ
โอ้อันนี้อันแสดงว่าครึ่งหนึงนี่ เป็นยาอันอาจระงับได้นี่ยาให้เรานอนหลับอันนี้น่ะ เออเฉพาะเราจะง่วงแล้วหักครึ่งน่ะตรงนี้น่ะ แสดงว่าแฮงเติบยานี่ เออมันเฮ็ดให้เรานอนหลับเลยนี่น่ะ ง่วงนอนอยู่บ่เจ้ากิน ง่วงบ่ <laughs> กินแล้วก็ง่วงนอนเลย นอนอยู่เบิดมื้อเลยเนาะ
นอน
เออ เออๆๆโอ้หลายอย่างหลายเดียวบ่ กินแล้วก็ง่วงนอนอยู่เบิดมื้อแล้วว่ะ ใช่ว่าจะไปตัดผม มื้อนี้วันศุกร์เด้มื้อนี้
สุกแล้วมื้อนี้เนาะ
มื้อวันเสาร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ เด้อ อย่าลืมเลยเด้อ <laughs>
สิมาเบิ่งว่าสิตัดผมบ่ติ
เออว่าสิเปลี่ยนโสมว่าเฮ็ดต้องเปลี่ยนโสมแล้วบ่วะ เอาตามตัวนี้เด้อ อันนี้กินภายในบาทเดียวเลยนี่มีอยู่ เพราะว่าตัดออกนิดนึงเนาะ1 2 3 4 5 6 7พี่น้องเอ้ย อ๋อโต ดูกี่ที่ นี่ตอนเช้าเด้ แลง คนนับผิดได้กี่นี่
ปิดบ่ มีน้อยบ่นับจัก
อ้าว7เนาะ นี่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8พู้
4 8 เด้บ่เสีย มาเบิ่งยัง8บ่
โอ้บอกเลขจัก
มันบังกัน มันบัง
บอกเลขจัก
7 8บ่
แปดแปดฉบับเนาะ
<laughs> โอ้โห เอ้ยเนาะสร้างเป็น
หาหน้ามาซื้อแล้วบ่มื้อนี้
โอ้ยพออะไรกันเนาะ ยอมได้ข่อยก็ได้
ยอมเลยติ
เออ พอปกติยามัน9เม็ดเด้ รวมไปแล้วรวมเฮากินหมดทุกอย่าง9เม็ดเด้
ตัดเนาะ แต่ว่าตัด
นี่ตัดตอน เช้าออกมันมีหนึ่งเด้ ยากันยุงบ่ได้จูดบ่เนาะ จะจูดยากันยุงบ่นั่นน่ะ
แม่น
เอ
เฮ็ดเป็นบ่ได้จูดตัวจักอัน
อ จูดบ่อยู่หั่นบ่มันบ่อยากพายได้ยากันยุงตัวนี้น่ะมันก็พายอยู่บ่
ก็ไผอยู่
บ่แพ้ตัวเป็นอันน่ะคือ
เป็นม้วนเนาะ
เป็นมวลน่ะนะ
เออ
ตัวดำๆฮะ
ใช่ค่อย ตัวดำๆน่ะ
เขียวๆฮะ คักน่ะตัวเขาจูด
อืม
อ๋อหมู่นี่น่ะหมู่นี่ข้างนอกเจ้าเนาะ
ตอนเขาไปจูดยางพารานะคักเลย
พุ่นน่ะตุ่มขึ้นปุ้ย อ๋อโต
นอนกับยุงเนาะ
บ่ดึกอีหลีนี่จูดๆบ่อยู่จูดๆบ่อยู่ใช้เบิดได้บ่ ยังบ่ จูดๆให้มันพายนี่ เห็นบ่ ใช้อยู่ใช้ยากันยุงเจ้าน่ะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขออนุญาตแป๊บ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ทางบ่าวสิงห์เพิ่นจูดยากันยุงก่อนเนาะ พอดีเฮาก็สิขอตัวไปรับโทรศัพท์ซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ทางบ่าวสิงห์เพิ่น เอาก็บ่มีหยังเด้อน้องเด้อ มื้อนี้เด้อ บ่าวมาเยี่ยมเบิ่งเด้อ ผู้ใดเดี๋ยวมื้อใดพอก็ มื้อใดดิน งบซื้อดินพอมื้อใดก็ว่าสิแจ้งใหม่เด้อ แต่ว่าก็ใกล้แล้วแหละ ผู้ใดถามก็บอกเพิ่นว่ายังบ่ทันได้พอซี้เด้อ โดย ยังอีก 4,280 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ อดทนรอไปก่อน อยู่นี่ได้ไปก่อนเนาะ โดย พอยุงหลาย ยุงหลายผู้
ยุงหลาย
ทางน้องสายฝนก็มาเกือยุงนำกันมื้อนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ
เด้อ
โดย โอ้ ยุงก็แฮงหลายดีเนาะน้อง
โดย
ตัวฮู้จักอยู่บ่นี่น้อง ฮู้จักบ่นี่ เคยเห็น เคยเห็นบ่ อย่าว่าเห็น อย่าว่าเห็นอันในคลิปนี้
เห็นอยู่
ในคลิปเห็นบ่
เห็นอยู่
<laughs> โดย <laughs> เอาซะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มาเยี่ยมเบิ่งทางบ่าวสิงห์เพิ่นมื้อนี้เนาะ ซื้อข้าวต้มขนมนมเนยมาให้เพิ่น มาต้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ